กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานอย่างไร หลายท่านอาจจะรู้แต่อาจจะยังไม่เข้าใจ หลายท่านอาจเข้าใจแต่อาจจะยังเข้าไม่ถึง วันนี้พราวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ กุญแจแห่งความลับที่จะไขไปสู่สิ่งที่เราต้องการ หรือที่เราเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั้นก็คือ ความรัก การสำนึกรู้คุณ การรู้สึกดี การชื่นชมยินดี ความสุข การคิดแต่เรื่องดีๆ สิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบค่ะ ถ้าเราสนใจและโฟกัสในสิ่งนั้นอย่างมุ่งมั่น คิดถึงมัน พูดถึงมัน ฝันถึงมัน ไม่นานกฎแห่งแรงดึงดูดจะจัดเรียงทุกอย่างที่เราปรารถนาให้เป็นจริง มีข้อแม้ เราต้องอยู่ในคลื่นความถี่ที่เป็นบวกค่ะ ความอิจฉาจะทำให้พลังงานลบผลักทุกสิ่งที่เราอยากได้ออกไปจากชีวิตของเรา ฉะนั้นเราต้องรู้จักชื่นชมและยินดีกับคนที่เขามีสิ่งที่เราต้องการ เพื่อให้ตัวเราเข้าไปอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกับเขา กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานตามคลื่นที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะบวกหรือลบ ความสำนึกรู้คุณก็เช่นกัน เมื่อเราสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี จักรวาลจะให้เราเพิ่มขึ้น และดีมากกว่าที่เรามีในอนาคต ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การคิดอะไรดีๆเพียงอย่างเดียว มันไม่มีพลังในการดึงดูดมากพอ แต่ถ้าเราใส่ความรู้สึกลงไปกับความคิด มันจะเพิ่มพลังดึงดูดมหาศาล ถ้าเราคิดและรู้สึกได้มากพอ จักรวาลจะตอบสนองความรู้สึกนึกคิดของเรา ด้วยการจัดเรียงสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆ ตามที่เราปรารถนา ไอน์สไตน์บอกว่า เวลาเป็นเรื่องลวงตา กฎแห่งการดึงดูดไม่มีขอบเขตของกาลเวลา มันไม่มีอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ทุกอย่างล้วนมีอยู่ในความคิดของเรา กฎแห่งการดึงดูดอยู่เหนือกาลเวลา เราต้องแน่ใจว่าสิ่งที่เราคิดและรู้สึกอยู่นั้นเป็นพลังงานบวก และเราไม่ต้องรู้หรอกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดจะส่งสิ่งที่เราปรารถนามาให้อย่างไร หน้าที่ของเราก็คือ คิดและรู้สึกดีๆเท่านั้นพอ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลหรืออัจฉริยภาพแห่งจักรวาลในการนำพามาให้เราค่ะ จงทำทุกสิ่งด้วยความรัก ให้พลังงานความรักกับทุกสิ่งที่เราต้องการ และเพิกเฉยโดยไม่ยินดียินร้ายหรือรู้สึกอะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการมัน หรือไม่ให้ค่าในสิ่งที่เราไม่ต้องการค่ะ ถ้าความโกรธ ความโง่เขลาเข้าครอบงำชีวิตของเรา นั่นคือพลังงานไม่ดี จงอย่าไปจดจ่อและให้พลังงานแก่มัน เพราะเท่ากับว่าเรายิ่งเพิ่มกำลังให้มัน และเหมือนเป็นการส่งคำขอนี้ออกไปยังจักรวาล และจักรวาลก็จะส่งสิ่งไม่ดีให้กับเราแทน เราต้องไม่ไปสนใจหรือรู้สึกกับมัน เมื่อเราไม่ส่งพลังลบหล่อเลี้ยงมัน สุดท้ายมันก็จะตายไปเองในที่สุด ความอิจฉาริษยาจะผลักเราออกจากสิ่งที่เราต้องการ เคล็ดลับค่ะ ให้เราแสดงความยินดีกับคนที่มีในสิ่งที่เราต้องการ ด้วยความรู้สึกที่จริงใจ และมีความสุขในสิ่งที่เขามี เหมือนกับว่าเราได้รับแล้ว ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราต้องการอะไร แล้วจงขอ เชื่อ รับ โดยการคิดถึง พูดถึง ฝันและจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการ โดยสิ่งที่เราต้องการจะต้องอยู่ในคลื่นบวกเท่านั้น ทำตัวให้อยู่ในคลื่นบวกตลอดเวลา ไม่ต้องลังเลสงสัยหรือกังวล ไม่ต้องสนใจว่าเมื่อไหร่จะได้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลหรืออัจฉริยภาพแห่งจักรวาลทำงาน เคล็ดลับนะคะ ขอแล้วปล่อยวาง ไว้วางใจว่าเราได้รับแน่นอนค่ะ การพาตัวเองเข้าไปสู่ในโหมดของความเสียใจ จะทำให้ชีวิตของเราแย่ลงกว่าเดิม การไม่วางแผนชีวิตคือการวางแผนไปสู่ความล้มเหลว การพัฒนาชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองเรื่อยๆ และเราก็จะมีความสุขมากขึ้น และเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของเราค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดไม่แยกแยะว่าเราชอบหรือไม่ชอบอะไร แต่จะดึงดูดทุกสิ่งที่เราคิดตลอดเวลามาให้เราค่ะ ยิ่งเราคิดและรู้สึกถึงสิ่งไหนบ่อยๆ เราจะได้รับในสิ่งนั้นค่ะ ความคิดมีพลังและมีตัวตน เราจะเป็นอย่างที่เราคิด เราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจงมองหาในสิ่งที่เราต้องการนะคะ สุดท้าย กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะใช้มันหรือไม่ก็ตาม เพราะมีหลายคนบอกกับพราวว่าช่วงนี้ไม่ได้ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงแม้เราจะใช้หรือไม่ใช้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงานกับเราตลอดเวลาค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่คิดค้นกฎแห่งแรงดึงดูดนี้ และขอขอบคุณข้อมูลบางส่วนจากอินเทอร์เน็ตค่ะ